มือที่จับกันไว้ ไม่อบอุ่นเหมือนเคย เราก็อย่าฝืนเลย วันนี้เราคงต้องยอมรับรู้ว่าต่างก็รัก แต่ความเข้าใจไม่มี ฝืนมาจนวันนี้ ถึงเวลาต้องปล่อยมือ อย่า อย่าเสียดายคิดซะว่าเวลาของเราหมดลง เท่านี้ แต่ช่วงเวลาดีๆไม่เลือนลบไป อย่างน้อยครั้งหนึ่งก็เคยได้ชื่อว่าเป็นคนรักกัน อย่างน้อยก็ยังมีคืนและวันที่เคยมีความหมาย อย่างน้อยที่ยังมีเธอในใจ และแม้เวลาจะเปลี่ยนไปนานสักเท่าไหร ฉันจะจำไว้ว่าเราเคยรักกัน
ตัวนี้เป็นรุ่นเล็กสุดนะครับ
ให้เราจบ
ที่เราทำ
วันนี้
เป็นรุ่นขนาด
ตรงที่ความเข้าใจ
S นะครับ
ดีกว่าให้สายไป ไม่เหลือกระทั่งคำว่ารักอย่า
มันคืบนิดๆนะครับ
อย่าเสียดายคิดซะว่าเวลาของเราหมดลง
ก็เป็นรุ่นสำหรับเหมาะแบบแนวแบบออฟฟิศ
เท่านี้ แต่ช่วงเวลาดีๆไม่เลือนลบไป
นะครับ ฟังในบ้านนะครับ หรือพกพาก็สะดวกนะครับ เพราะว่าเป็นขนาดเล็ก
อย่างน้อยครั้งหนึ่งก็เคยได้ชื่อ
เห็นเล็กๆแบบนี้ไม่ธรรมดานะครับ ในเรื่องของคุณภาพเสียง
ว่าเป็นคน รักกัน
นะครับลำโพงมีทั้งหมด
อย่าง
หนึ่งสอง
น้อยก็ยังมีคืนและวัน
สามสี่ห้าหก ตัวนะครับ
ที่เคยมีความหมาย
รายละเอียดเนี่ยรอยต่อความถี่
อย่าง
นะ
น้อยจะยังมีเธอในใจ
ครับ ตัวนี้นับว่าเป็นลำโพงแบบเหมือนสามทางเลยนะครับ
และแม้เวลาจะเปลี่ยนไปนานสักเท่า
เนียนๆเลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ
ไหร
ก็ทักเข้าไปในข้อความแฟนเพจ Facebook เครื่องเสียงรถยนต์ชลบุรี
ฉันจะจำไว้
เค เอส Sound แล้วก็เครื่องเสียงรถยนต์
ว่าเราเคยรักกัน
กาญจนบุรีเค เอส Sound ได้เลยนะครับ สนใจลองเข้ามาฟังเสียงจริงที่ร้าน
ถึงแม้
นะครับ เสียงจริงฟังดีกว่าในคลิปอีกเยอะมากนะครับ
ต้องเจ็บ แต่ไม่เสียใจ
อันนี้เป็น ให้ดูเป็นแนวทางไปก่อนนะครับจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ
ที่เคยได้รัก